แป๊บนึงนะ
โอเคปึ๊บปึ๊บ
นี่
ปึ๊บ
ฟึบฟึบ
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ตื้อตื้อ ตื้อ ตื้อ
เออ
ตื้อ
เออ
ตื้อ
เออ
ตื้อ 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 ตึกตึก
อืมอืมโอเค
แล้วก็ ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อ ตื้อ
อันนี้เข้าฮุกยังครับ
อันนี้แบบ.25เลย
โอ้โห โอเคโอเค ไม่ผมเห็นแค่แบบตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรแบบเนี้ย ผมเห็นคุณพลิ้วอยู่นะ
ลองเอานี้ก่อน
อ่ะโอเค โอเคปึ๊บปึ๊บ
ตื้อฟึบฟึบ
ปึ๊บปึ๊บ
ตึ๊บตึ๊บ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บตกโดนอ่ะ
ฟึบ
ปึ๊บอ่ะขึ้นอีกขึ้นอีก
ตกตูดปุ๊บประมาณตรงนี้ก่อนตกปุ๊บเสร็จแล้วก็เก็บ
อ๋อปึ๊บ ปึ๊บเก็บ
เลื้อยเลื้อย
เลื้อย
เลื้อยเลื้อยเสร็จแล้วก้ม
ก๊อฟ
จับ
สาม
ก้ม
ก้มอีก
แล้วก็ตายเลื้อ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 ย
เลื้อยเลื้อยเลื้อย
เอาคนนี้ก่อน มา music .5นะ.5นะ
อืม
ขอใหม่นะ เอามาไม่ขอตั้งสติก่อน อ๋อนี่มันอยู่ตรงมีนี้เสียงมันจังหวะมันไม่ได้ต้องใส่เกียร์สองข้างแป๊บนึง เอาใหม่ come on come on